สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดเศร้าหมอติดโควิดคลัสเตอร์โต๊ะแชร์เสียชีวิตแล้วลูกชายโพสต์อาลัยเมื่อเวลา 7 นาฬิกาวันที่ 18 กุมภาพันธ์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ Facebook ชื่อคุณวีโรเองเต็กตึงมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ได้โพสต์ข้อความไว้อาลัยนายแพทย์ปัญญาหานพานิชพันธ์ซึ่งเป็นผู้ป่วยโควิดจากการระบาดระลอกใหม่รายที่ 18 ของจังหวัดมหาสารคามซึ่งติดเชื้อภายหลังจากตรวจผู้ป่วยโควิดคลัสเตอร์กลุ่มงานเลี้ยงสังสรรค์โต๊ะแชร์โดยในเพจได้มีการระบุข้อความว่าคณะกรรมการบริหารมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึงอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามขอแสดงความเสียใจไว้อาลัยอย่างยิ่งแก่นายแพทย์ปัญญาหานพนิชพันธ์ที่ปรึกษาและผู้ร่วมก่อตั้งมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึงที่ปรึกษาและผู้ร่วมก่อตั้งหน่วยแพทย์อาสามูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์ที่ปรึกษาหน่วยกู้ชีพกู้ภัยมูลนิธิคุณวีโรกุศลสงเคราะห์เองเต็กตึงต่อมาได้มีการโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กจากผู้ใช้ชื่อณัฐวรส หานพานิชพันธ์ซึ่งเป็นบุตรชายของนายแพทย์ผู้เสียชีวิตได้กล่าวไว้อาลัยต่อบิดาโดยมีข้อความว่าคุณพ่อผมเสียแล้วครับช่วงตีหนึ่งกว่าๆผมรักป้านะผมรู้สึกมหัศจรรย์ที่ได้อยู่ใกล้ๆคุณพ่อทุกคนรักและเคารพคุณพ่อป้าเป็นคนที่น่าทึ่งป้าคือฮีโร่ของผมผมโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นลูกป้าขอบคุณที่ดูแลผมมาตลอดสอนผมให้เป็นคนที่ดีน้ำตาผมไหลจนได้ขอให้ป้าไปสู่สวรรค์นะครับทุกๆคนรักป้านะครับซึ่งในเวลาต่อมามีผู้คนในโลกโซเชียลมีเดียได้เห็นและเข้ามาแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ